เสียงนกร้อง เป็นเพลงขับกล่อมนี่เรียงกันเลยนะคะ สวยงามตามธรรมชาติค่ะ ธรรมชาติสร้างสรรค์ สายๆเข้ามาแน่นอน เพราะอากาศสดชื่นแจ่มใส สวัสดีนะคะทุกคนดอกเข็ม สวัสดี เข็มสวยดูลูกเข็มสิคะ สีเขียวสวย ลูกเข็มนะคะ อ้าวเราจะมาดูท้องฟ้ากันต่อนะคะ วันพฤหัสค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากมาย วันพฤหัสค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากมาย เสียงนกร้อง เป็นเพลงขับกล่อม สวัสดีนะคะทุกคน สวัสดี วันนี้ยังไม่มี เจ้าผีเสื้อมา เสียงนกร้อง เป็นเพลงขับกล่อม เข็มสวยดูลูกเข็มสิคะ สีเขียวสวย ลูกเข็มนะคะ อ้าวเราจะมาดูท้องฟ้ากันต่อนะคะ เล่นลม ดอมดมดอกไม้ให้เราดู ต้องเป็นสายๆเล่นลม ดอมดมดอกไม้ให้เราดู ต้องเป็นสายๆเพื่อนๆค่ะ ดูสิคะ ดอกเข็ม3ดอก สวัสดีนะคะทุกคนดอกเข็ม สวัสดี สวัสดีนะคะทุกคนดอกเข็ม สวัสดีค่ะ สายๆเข้ามาแน่นอน เพราะอากาศสดชื่นแจ่มใส ดีค่ะ ทอก ดอกเข็มสีเหลือง วันนี้ยังไม่มีเจ้าผีเสื้อมา เสียงเพลงของธรรมชาติ ฟังแล้วเพราะมากค่ะ นี่เรียงกันเลยนะคะ สวยงามตามธรรมชาติค่ะ ธรรมชาติสร้างสรรค์ สีแดง ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมคลิปของดิฉัน ฟ้า บริเวณ ต้นเข็มสีเหลือง ดูต้นอันนี้นะคะ สวยไหมคะเพื่อนๆ ต้นไม้ ต้นหญ้าสวย ดอกไม้ ใครได้ยินก็หลงไหล เราหลงไหลธรรมชาติมากเลย ใช้สีเข็มสวย ดูลูกเข็มสิคะ สีเขียวสวย ลูกเข็มนะคะ อ้าว เราจะมาดูท้องฟ้ากันต่อนะคะ เสียงเพลงของธรรมชาติ ฟังแล้วเพราะมากค่ะ สีแดง ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมคลิปของดิฉัน ขอบคุณมากค่ะ ดีค่ะ ทอก ดอกไม้ ใครได้ยินก็หลงไหล เราหลงไหลธรรมชาติมากเลย ใช้ เสียงนกร้อง เป็นเพลงขับกล่อม สวัสดีนะคะทุกคน สวัสดี ดอกเข็มสีเหลือง เข็มสวย ดูลูกเข็มสิคะ สีเขียวสวย ลูกเข็มนะคะ อ้าว เราจะมาดูท้องฟ้ากันต่อนะคะ เสียงนกร้อง เป็นเพลงขับกล่อม เข็มสวย ดูลูกเข็มสิคะ สีเขียวสวย ลูกเข็มนะคะ อ้าว เราจะมาดูท้องฟ้ากันต่อนะคะ สวัสดีนะคะทุกคน สวัสดี วันนี้ยังไม่มีเจ้าผีเสื้อมา สวัสดีนะคะทุกคน ดอกเข็ม สวัสดีไม่เรียงกันเลยนะคะ สวยงามตามธรรมชาติค่ะ ธรรมชาติสร้างสรรค์ ฟ้า บริเวณ ต้นเข็มสีเหลืองกับสีแดง ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมคลิปของดิฉัน สวัสดีนะคะทุกคน ดอกเข็ม สวัสดีเล่นลม ดอมลมดอกไม้ให้เราดู ต้องเป็นสายๆสีแดง ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมคลิปของดิฉัน ขอบคุณมากค่ะ ดอกเข็มสีเหลือง ค่ะ สายๆเข้ามาแน่นอน เพราะอากาศสดชื่นแจ่มใส ดูต้นอันนี้นะคะ สวยไหมครับเพื่อนๆ ต้นไม้ ต้นหญ้าสวยฟ้า บริเวณ ต้นเข็มสีเหลืองกับ